สวัสดีครับ ThaiMarine นะครับ วันนี้มีโอกาสเข้าไปดูเรือยางแบรนด์ดังนะครับผมในห้างใหญ่นะครับผมราคาเขาค่อนข้างสูงแน่นอนครับ มาดูกันว่างานต่างจากของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ของเขาก็น่าจะเป็นงานรีดร้อนนะครับ เป็น พี วี ซี นะครับ เนื้อใกล้เคียงกับเราเลยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นด้านข้าง ตรงนี้จะเป็นด้านใต้ท้องเรือนะครับ ของเขาน่าจะยังสูบลมไม่เต็มที่นะครับ ยังดูย่นๆอยู่นะครับผม งานซีลของเขานะครับ แบรนด์ดังครับอยู่ในห้างครับผม งานก็สวยนะครับ แบรนด์ใหญ่ ส่วนนี้จะเป็นยางนะครับที่ติดกับเนื้อ พี วี ซี ครับผม มาดูเรือยางแบรนด์ ThaiMarine ของเราบ้างนะครับผม ส่วนเนื้อยางกันกระแทกด้านข้างเรือนะครับ ของผมจะสั่งเป็นตัวหนาพิเศษนะครับผม เพื่อนๆสังเกตร่องตรงนี้นะครับผมจะมีประโยชน์ช่วยให้น้ำไม่ตีเข้าเรือนะครับ และการซีลการติดกาวของเราก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับผม หนานุ่มเลยครับ มีแต่แบรนด์เรานะครับที่มีแบบนี้นะครับ ผมสั่งทำพิเศษมาให้เพื่อนๆเลยครับกันกระแทกได้สองชั้นเลยครับผม พื้นนะครับจะเป็นพื้นอ่า พี วี ซี เติมลมนะครับ เนื้อแข็งมากๆ ไม่ยุบไม่ยวบนะครับ มาดูงานรีดร้อนของเรานะครับ ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ เนื้อ พี วี ซี ของเราก็ไม่ต่างจากแบรนด์ดังๆเลยนะครับผม อ่านี่ครับผม ก็ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นหัวเรือครับ เพื่อนๆลองมาดูการรีดร้อนการติดกาวหัวเรือนะครับ พี วี ซี เราหนา ศูนย์จุดเก้า นะครับ รีดร้อนนะครับผม อ่ามาดูใต้ท้องกันครับผม ใต้ท้องเรือแผ่นพื้นของเราแข็งมากนะครับผม ทำให้เรือขึ้นน้ำได้ ดีมากขึ้นนะครับ อ่างานรีดร้อนใต้ท้องของเราก็ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆอ่าฝากแบรนด์ ThaiMarine ไว้ด้วยนะครับเรือยางราคาถูกครับผม แบรนด์คนไทยไม่ลดสเปคครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อนๆ